ดูลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมว่าเรือจะเลี้ยวไปทางไหน ไปแม่น้ำเจ้าพระยาหรือจะมาป่าสัก สองหัวเรือลากจูงนะคะน่ะเรือบังกันอยู่ โอ้โห ไปแล้วค่ะ ไปเจ้าพระยาไปป่าโมกอ่างทองแล้วค่ะ วิ่งทวนกระแสน้ำ ทวนยาวๆไปถึงอ่างทองเลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็ขึ้น วันนี้น้ำขึ้นอีก เป็นคืบกว่าๆอ่าแรงแล้วเห็นไหมน้ำเจ้าพระยาไหลแรง ไม่เร่งไม่วิ่งนะคะ ดึงเรือโป๊กเบาค่ะท่านผู้ชมใส่น้ำ ลอดใต้สะพานมา สะพานแถวรังสิตสะพานนวลชวีมันเตี้ยนะจำเป็นจะต้องใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวไปถึงจุดหมายปลายทางก็ดูดน้ำออก นี่ก็ยังต้องไปลอดอีกหลายสะพาน สะพานวัดกตตา สะพานหัวดุม กว่าจะไปถึงป่าโมกอ่างทอง น่าเล่นฟันท่วมเลย สามแยกน้ำวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรือตรงท้ายก็ดึงไว้นะคะ มาแค่สองลำแต่เป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่ เรือแบบนี้ขนน้ำตาลกับข้าวสาร ที่วิ่งไปป่าโมกอ่างทอง โอ้โห ไงไง ดูเรือตรงท้ายนิดนึง น้ำแรงหน้าดึงหลังดึงนะคะ เดี๋ยวเรือโป๊ะมันเหวี่ยง เนี่ยมืออาชีพต้องดึงแต่เนิ่น <laughs> ร้อยมันเหวี่ยงแล้วดึงไม่ได้ไม่ทันนะคะ ไม่ทัน ดึงก่อนที่มันจะเหวี่ยง เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเหวี่ยงจุดนี้นะคะ มาลำเดียวยังเหวี่ยงนี่มาสองเรือโป๊ะแล้วโป๊ะขนาดใหญ่ อืม ประสบการณ์สูง พี่ๆกัปตันเดินเรือช่วงหน้าน้ำหลาก เนี่ยคดเลยเห็นไหม <laughs> สองลำเองนะ ลำเดียวเอาไม่อยู่นะคะ ดึงดึงหน้าสองลำตรงท้ายหนึ่งนะคะ ลากสองเรือโป๊ะเบา เรือโป๊ะใส่น้ำ วิ่งไปเส้นป่าโมกอ่างทองก็จะมีทรงแบบนี้ก็จะมีการขนน้ำตาลกับข้าวสาร เป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่ คุมผ้าเต็นท์ ดูง่ายๆห่วงยางเยอะ <laughs> ห่วงยางเยอะนะคะ แล้วก็เป็นเรือลำใหญ่มาก ถ้าเป็นเรือขนดินขนทรายเรือจะเล็กกว่านี้ แล้วก็ห่วงยางก็จะน้อยกว่านี้ แล้วก็ไม่มีโครงผ้าเต็นท์นะคะ โอ้โห ส่งท้ายดุเดือด น้ำขึ้นสูงนะท่านผู้ชม เรือไปไกลแล้วนะคะ ตุ้มขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ กดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตุ้มสักน้อยหนึ่งนะ สามแยกน้ำวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำปีหกแปด